หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับคำสอนของท่านอาจารย์สิงห์พีระศรีที่บอกว่าศิลปะยืนยาวชีวิตสั้นนะคะ ซึ่ง เอ่อ ในความหมายเนี่ยก็เหมือนกับท่านอยากบอกให้เราเนี่ยหมั่นเรียนรู้ตลอดเวลา เพราะว่าชีวิตของคนเราเนี่ยสั้น เกินกว่าที่จะเรียนรู้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ศิลปวิทยาก็เช่นกันนะคะ มีมากมายไม่จบสิ้น เรียนรู้ยังไงก็ไม่จบสิ้น ซึ่งคำกล่าวเนี้ยพอเราได้ลองเรียนรู้จริงๆ จนถึงช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตเนี่ย ถึงวัยหนึ่งของชีวิตเราจะยิ่งเข้าใจนะคะว่า เออ ศิลปะยืนยาวจริงๆ ศิลปะยืนยาว เอ่อ ความรู้ยังไงก็คือมากมายเกินกว่าที่จะเรียนรู้ได้ในชีวิตนี้นะคะ เออ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังพบและเข้าใจอีกว่าไม่เพียงแค่ศิลปะที่ยืนยาวนะคะ สายตาเราอะก็ยาวด้วย